กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Suzuki Swift เข้ามาเปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับรถ Suzuki Swift นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น CR1 ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ลวดลายยางเป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับลูกค้าที่เน้นความนุ่มเงียบนะคะ ยางแบรนด์ญี่ปุ่นมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วันบริการหลังการขายนะคะ สลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวเรารถ Suzuki Swift ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Toyo Tire รุ่น CR1 นะคะ ไซส์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วัน บริการหลังการขายนะคะ สลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถ Suzuki Swift มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ